สวัสดีครับผมไอบอสนะฮะวันนี้อยู่กับเกม Garry's Mod นะฮะ เสียงเหี้ยอะไรหอนเมื่อกี้ตกใจ อ่าวันนี้ก็อยู่กันใน map สักอย่างอ่ะ เนี่ยอ่าน Welcome to Scary Unlimited สักอย่างอ่านไม่ออกแล้วกัน <laughs> ขอบ
สกาลี่แอมิเต็ดครับ
อ่า Garry's Mod Mod Map อืมอ่ะ อ่านเองนะฮะ อ่านไม่ออก
เออมึงเปิดประตูไม่เป็น
ตอนตอนนี้ก็อยู่กับ The Hero นะฮะ
อ่าสวัสดีครับ นี่ครับ ต้องไปทางนี้ครับ
ไม่ไปกูไม่ตามมึง
กูเดานะ ไม่ ไม่
ไปเลย เดี๋ยวกูถ่ายให้
ไม่จะ
เอ้ย
โอ้โอ้โหโอ้ยโอ้มึงเปล่าเว้ย โอ้ย ไอ้ปล่อย
ออกไปได้ เอาไม่ไม่เปิดด้วย
ปล่อยปล่อยสรุปกูต้องรู้ก่อนใช่ไหมเนี่ย
เอาไม่ไม่เปิดวะ
เดี๋ยวสรุปอ๋ออ๋อบอกว่า เออคลิกขวา แล้วต้องมึงต้องกด E ป่ะเรากด E ดูดิ โอ้ยแม่เจ้า เอ้ย
ไม่ไม่เปิดวะ เฮ้ย ลวนทะลุได้โล
อ่ะเหรอ
โย
เอา
โย
เอ้ยทำไมกูขยับไม่ได้อะ
เอา ติดอะไรวะไม่ให้ออกเปล่าออกมาดิ
เกิดอะไร เอ้ย เอ้ยกูก็กูขยับไปไหนไม่ได้เลยอะ No it's not เออป๊อปเปิด พี พี แล้วฆ่ากูที
กดผิด กดค้าง
โอ้ยแหลกโอ้ยแหลกแค่ เออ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 แหลกตาย
โอเคแล้วเดี๋ยวปิดพีพีก่อนโอเคมา
เออ อ่ะไปกันต่อ
ไปต่อกันเลยครับ โล่มึงนำ
อีกแล้วเอ๋อไปไม่ได้
ไปแม่ไปกลับมา
แล้วเอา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 อ๋อรู้สึกว่าไม่ต้องเราขึ้นบนใช่ไหม โอเคโอเคโอเค
ทำลายข้าวของทำลายข้าวของทำลาย
เราเป็นไอ้หน่วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำลายทำลายข้าวของ อะไรโล่
เห็นรายละเอียดเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนเอ้ยเอ้ยโดนมันเดินไปเองมันเดินไปเองมันเดินไปเอง no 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 กูไม่เข้ากูไม่เข้า no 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 ต้องไปทางนี้ป่ะ
มันทำหาเนี่ยไม่รู้เรื่องทำหาเลย
เดี๋ยวนะหรือว่าเขา
น่ะหอนเนี้ย
เอ้ยมันมันตัวอะไรห่อวะ
มันทำอะไรวะ
หรือว่าเรา เราต้องไปทางนี้วะใช่ป่ะเอ้า แค่มันมีประตูอยู่เนี่ย เหมือนมีอะไรมันบังอ่ะ
อะไรวะ
กูบินแม่งสัตว์
เออเดี๋ยวนี่โล่มึงนำ
เอา
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
เฮ้ย ไอ้ชอบพับพับ
โล่ไปดิ
เอ่อว้า
เอ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัส
เฮ้ยแม่จ้า
สะดุ้งเลย
ประกบบีเดี๋ยวเราต้องเดินเราต้องเราต้องวีนะครับขอโทษไปด้วย
แต่แต่แต่
โอ้โอ้แหลกแหลก
บินไปไหนแล้วลงมา
กูแหลกเกี่ยวเพื่อนกูแหลก
อ๋อ
แหลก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 แอะ
สะดุ้งไอ้เหี้ย
จะดุ้งเลยเด็กดอก การกวนตีนอย่างนี้ได้เหรอเอาเอาเอาไปไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องกดบีแป๊บนึงเอาเอากูเดินทะลุกูเอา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 กูอัตโน
ไปดิ ลงไปดิ กูไม่ต้องบินนะมึงกูเข้าไปได้เลยนะมึง
เอาไปไม่ได้อ่ะ มันไปไม่ ไม่ได้รู้แล้วมันเข้าได้แต่มันจะบั๊กมาที่เดิมอ่ะ
ไปบินบินบินเข้าก็ได้ไป บินเข้าได้โล
อ่าเดี๋ยว ป๊อปป๊อปป๊อปอ่ะอ่ะอ่ะมันบั๊กมันมันบั๊กติดกลับมาเป็นปะ
โอ้ย ติดอะไรวะ มันบั๊กอะไรวะ
ไม่ใช่มันเหมือนไม่ได้บั๊กต้องหาให้เราหาทางเข้าบอสในห้องนี้มันมีทางเข้าอยู่ ไปอ่านคอมเมนต์มาเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทุบไปเรื่อยๆนี่ ห้องนี้ไปได้ปะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูโอ้โอ้กูแบกกูแบก อาชาพับพับ โอเคเดี๋ยวนะ
ทุบมั่วอะไรเงี้ยอ้าวโล
โอเค ไอไอตัวเดิมไม่ยังอยู่เลย ไอตัวเดิมไม่ยังอยู่เลยรู้สึกเออหรือว่าแมปมันจบแค่นี้ไว้เฮียมึงอย่าเป็นยาอ่อนนะ
แม่มันบั๊กเปล่าวะ
เออน่าจะแมปมันบั๊กอะบล็อกเลิกทายก่อนไป
เดี๋ยว บินเข้าไปบินไม่ได้อะไรวะ
ติดบั๊กเฮียสักอย่าง
เอ้ยยังไงยังไง
อีโอเคโอเคอย่างนี้เราถ่ายเราลองถ่ายต่ออุ้ย
โล่งเห็นไหมเนี่ย เอ้ย เนี่ย มีอะไรป่ะในกล่องมีอะไรมันมีมันอะไร อืมอืมอะไรอืมทำให้ตกใจทำให้ตกใจ
โอ้ย
โล่ไหมเนี่ย มันทำให้ตกใจเฮียเฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะฉับพับอ่าเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
อันนี้ อันนี้ เปิดไฟ
อี
เอ้ย
เอ้ย
กู
เปิด
กูไม่เปิด
กูกูกดกูยังเปิดอะอ่ะเอ้ยบอสถอยไปก่อน
กูต้องก็ต้องไม่ใช่คนเปิดศพใครไว้สัตว์
ถอยไป ถอยไปก่อนเดี๋ยว
ดึงมาดิ ศพใครวะ
อะ ไม่รู้อะมีอะ
เขา
ไม่รู้อะ
รอกูด้วยอ่า
เปิดได้ไหมเรากดอีดิ
เปิดประตูเปิดประตูเนี่ยเปิดประตูเนี่ยเห็นป่ะเห็นประตูป่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็เปิดสิ
ไม่ประตูตรงเนี้ย
โอ้โห
เออกูเสียวเฮ้ยมีกระสุน
รู้เลย เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยโลกกูไม่กล้าเข้าอ่ะ
เดี๋ยวมาห้องนี้ก่อนก็ได้โอ๊ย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 
เอ้ยเหี้ยตัวอะไรวะ เอ้ยเอ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรมึง
โอ้ยสัตว์
มึงด้อยเหรอ เออมึงเป็นเหี้ยอะไร
สรุปแม่งเราต้องถือของด้วยใช่ไหมเนี่ยโอเค
กูสะดุ้งเลย
กูสะดุ้งมากกว่ามึงอีกกูเข้าวนแรก
หลบไปดิ
เราจะมาเข้าประตูนี้กันซึ่งไม่ห้องมันใหญ่มาก
โล่งโล่งคนนี้โล่ง
เอ้ยบอสกูได้ยินเสียงคนว่ะบอสห้องนั้นเข้าไม่ได้ กูได้ยินเสียงคนว่ะ
เฮ้ย
เออตอนนั้นไม่รู้เอ้ยทางยาวๆอีกแล้ว
โล่กูเข้าห้องกูมาห้องอะไรไม่รู้โล่กูบั๊ก
เออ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 พับพับพับ
เฮียชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ก็บักก็โอ้โอ้เออ ก็บักเหมือนกัน
โล่อยู่ไหนเนี่ยโล่
กูก็บักอยู่ข้างนอก
อุ้ยแม่งแม่งอุ้ยหลอนเฮียกองกองกองทุบแม่งมึงเป็นเฮียอะไรเป็นด้อยอะไร ไม่เอาเอ้ยไม่เอาไม่เอา เฮ้ยขนลุกแล้วนะ
ไม่เอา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  เอ้ยแม่แม่แม่ แม่กูปล่อยไม่ได้กูแค่นี้แหละ
ขนลุกแล้วนะ
โอ้โหโอ้โอ้ยเอ้ย
ชิบหายแล้วกูลงมาไหนเนี่ย
กูบักว่ะบอสกูยังไปไหนไม่ได้เลย
ไม่อาซนเลย
กูบักมาห้องห้องนึงอะ
เหมือนกันเหมือนกัน กูบินแล้วนะกูบินแล้วนะ
แล้วกูต้อง กูบินกูว่าไปไม่ได้กูกลับมาที่เดิม
กูมั่วอะไรเหี้ยโอ้กลับมาจุดเริ่มต้นได้แล้ว
กูว่านะกู
โลโลโลบินมาจุดเริ่มต้นก่อนเฮ้ย
กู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 ไปไม่ได้กูไปไม่ได้กูแบกกูแบกกูค้าง
เหี้ยกูเด้งมาที่เดิมอีกแล้ว
เออเหมือนกัน
เสียงเสียงใครเสียงใครตีเสียงใครตี
กูกูเนี่ย
เสียงอะไรอยู่ไหนวะ
พยายามกูอะไรกูอยู่ที่เดียวกับมึงอะ โอ้ยทุบซ้ายมือทุบซ้ายมือทุบซ้ายมือ ไป แอบแม่งกวนตีนกูแท้
เอ้ยไอ้โลโลดูจ้า
ออกไปได้แล้วเหรอ
เนี่ยอยู่หน้ามึงไงไม่เห็นเหรอ
เห็นอะ
เอ้ย
เฮ้ยได้แล้ว
เอ้ากูติดอะไรวะเนี่ย
ติดมันติดมึง
ติดอะไรวะเนี่ยบั๊กเหมือนกันเหรอ
โอ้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 เหมือนเต้นชัฟเฟิลลิงไอ้เหี้ย เปิดพีพีเออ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 ไป
พี่ว่าโอ้มึงตีกูตายจำเหี้ยบะ
อ่าแล้วกู
ยิงระเบิดยิงระเบิดใส่ตัวเองเลย
อ่ะพี่จีบูม
เอ้าเหี้ยบั๊ก เออ
เดี๋ยวกด F โอ้โหมันไม่ใช่บั๊กละบอสเอ้ย
เอ้าอยู่ไหนวะเนี่ย
อ๋อกูอ๋อครับพี่
เออ
เออ
เอ้าโลกอยู่ไหนเนี่ยเอ้าอยู่กับโลกนี่หว่า โลก
แล้วกูไปไปเอาเอากูบักกูบักกูบักติดดิน
อ๋อมันต้องมันต้องไปต่อมั้ง มึงก็หยิบศพมันออกดี
แล้วก็หยิบดิ
หยิบไม่ได้เหี้ยเดินออกมา
ศพศพมาขวางทางอยู่หรอไม่ได้อันนี้ไอ้บอสต้องไปทางเดิมเว้ยเรายังไปทางอ๋อเอ้ยเดี๋ยว
ไม่บอกได้ ออกมาดิ
ทำไมกูรู้สึกว่าอันนี้มันเปิดได้
ไม่ได้ออกมาออกมา
ไป โอ้โอ้แหลกแหลก
เมื่อกี้แม่งกูไปยังไงไม่รู้เหี้ย
กูก็ไม่โอ้ยโอ้ย
มานี่มานี่ ใส่โล
เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ บักเกย เดี๋ยวเราต้องไปทางนี้ซึ่งรู้สึกว่าทางนี้จะไปไม่ได้
เหี้ยอะไรเนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้ทางเนี้ยเมื่อกี้กูไปเมื่อกี้มากูดิ
ไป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 
เนี่ยมึงมึงมึงเก็บไปเก็บกระสุนดิเก็บปืนตรงนี้ข้างหลังมึงเนี่ย
แมวแมวแมวกูโอ้ย บักอีกแล้ว
ที่เดิม
ปุ่ม
เฮ้ยมันเป็นอะไรวะมันเป็นด้อยอะไรวะเนี่ย
กลับมาตายมามามาบอมา
เราต้องโกงโดยการบินผ่านไปแล้วโลเชื่อกูดิ
ไม่ได้ไม่ได้บอสถ้ากับบินผ่านมันจะไปบักอีกซึ่งเราจะมาตรงนี้กันเลย เดี๋ยวเราต้องบินผ่านตรงนี้
ไปไม่ได้ บินผ่านเหรอไปดิ ลัดก็ลัดนี่ลัดมาละ
เฮ้ย เออเออเออ เออเอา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 ผืนติด
เอ้าแล้วเปิดเหี้ยตอนนี้โอ้
เอาเอาเอาติดดินพื้นติดดิน ได้
เฮ้ยโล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 ตรงนี้ เก้าอี้เหรอเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้มันมีอะไรวะ
มันมีอะไรไหมเดี๋ยวเข้าไปเอง
เฮ้ย
สวัสดีครับขอนั่งหน่อย
โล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 
พ่อมึงอะ ห้องน้ำเหรอ
เข้าไปดิ
เอ้ยสวัสดีมีอะไรไหม
แหละ เอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
โอ้สะดุ้งเลย ระเบิดระเบิดลงลังแอ
โอ้โห
ไปดิไปหน้าดิโอ้มึงเนี่ยเดินบังทาง
อะ มึงต้อง เปิดเหรอ
มึงเสียวตูดอยู่ไอ้สัตว์
เปิดได้ปะ อ่ะฮะ
ลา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 อุ้ยเยี่ยเยี่ยเยี่ย
อ่ะ อู้
เยี่ยเยี่ยเยี่ย
เก่งเก่งเว้ยพ่อเก่ง
กลับเลยเดินกลับเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิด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 ดิเปิดไม่ได้
อ่ะสวัสดีสวัสดีพ่อคนหล่อเออเนี่ยบอสมาทางนี้นี่
เปิดไม่ได้
ตบ
ไปไปไปโล
แปะกันแล้วโอเคกูถือช็อตกันไว้ก่อน
วิ่งดิวิ่งวิ่งไปหน้ากูเลยกดชิปวิ่งไปเลย
ฟูนบีบบีบบีบ
เราต้องรอดเราต้องรอดเปิดประตูโลเปิดประตูโล เร็วข้างหลัง
เอา
ลงเขาก่อนให้เกียรติมึง
อะไร
อย่า
ไม่เก็บกูกูแหลกกูแหลก อี
อ๋อ
อี
รอดเว้ย
อุ้ยไม่เจอ
มาดิออกมาดิออกมาเลย คิดว่ากูกลัวเอ้า บั๊กอย่างเงี้ย
บักอะไร
เมื่อกี้กูบั๊กอย่าอย่าอย่าไปทางนั้นด้วยมันบั๊กตรงนั้นอ่ะเนี่ยกล่องมันบั๊กเมื่อกี้กล่องมันชนหน้ากู
อันนั้นเขาไม่เรียกว่าบักเขาเรียกมีพลังงานไอ้เหี้ย
มานี่มานี่มานี่
เอ๊ะโอ้โอ้แหลกอู๋อ
มีประต โล
ไหนวะ
มีประตูเว้ย
ห้องน้ำ มาห้องฝักบัว
ไหนห้องไหนมีอะไรปะ
มีเลย ไหนอะประตูมึงอะ
แม่งเลย โย่โอ้ยเหี้ยอู้เหี้ยอะไรขึ้นหน้ากูอู้สะดุ้งสะดุ้งไปแล้วไปแล้วไปแล้วขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
อ๋อ ดีนะ ดีนะกูไม่ไปด้วย
ไปหน้าไปหน้าไปเลยไปเลยจะไปเลย
โอ้โหทางยาว
โอ้แม่ง
ทางยาวๆเราต้องวิ่งกันไป
ไอ้โลกนี้ไปไหนมันมีหลายทางไอ้เหี้ย นี่ข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยเข้าไปเลย
โอ้เมื่อกี้ ฮะ
เหี้ยอู้เหี้ยแม่งเอากรีดกรีดกรีดแม่งดิ สัตว์เอ้ย
ดีนะกูไม่นานนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ
นี่ทางนี้โลก
นี่
ปิดประตูหาห้องอ่ะ รักกูจังเลยสัตว์
เออกล็อกมึงเออ
เอ้ยเอ้ยแอะแย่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  โอเคโล่งเว้ย ไป นู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
กระสุน เอ้ยกูเข้าก่อนกูเข้าก่อน
เข้าก่อนแม่งเลย
เอา
มาดิ
ขวางประตูไว้
ไปโลโล่เข้าก่อนกูเข้าก่อนหลายอันละ
อ๋อแหละ เออไอ้แหลกแหลกโอ้ทำไมมัน
มันก็โดดกระโดดเหยียบไปเลย
นี่ทางมีผีซะด้วยถอยโอ๊ย เฮ้ย ถอยถอยถอย